สวัสดีครับ ทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเบิ้ง เห็ดคอกไก่นะครับ เห็ดคอกไก่กำลังนี่เบิ้งพื้นที่เห็ดไก่เอาไก่ไข่มาเลี้ยงนะครับ พื้นที่เอาตะข่ายนี่ล้อมนะครับ ตีตะข่ายให้เบิ้งไปผมพามาเบิ้งครับ ครับใส่ตะข่าย นี่นะครับที่อ้อม พื้นที่ข้างบ้านคือเก่านะครับ ขึ้นโค้งแล้ว เอาดินมาถมแล้วนะครับ พาเบิ้งอ้อมครับ เตรียมไปแล้วนะครับนี่ พอดีไก่หิมะทรง วันเสาร์นี่นะครับไก่หิมะทรงและเห็ดคอก ครับเบิ้ง สถานที่นะครับ เบิ้งครับเบิ้ง เริ่มตีพี่น้องเบิ้งนะครับ
หมู มีผู้เดียวเอาหลายเพียง
ออมแบบนี้นะครับ
เออพอเนี่ยนะ
ฉันว่านา
มันหนาวเนาะ
เริ่มอีกก้อนนะครับ
พอแล้วไปแล้วไปแล้ว พอแล้วพอแล้วพอพอเราพอแล้ว
ครับเดี๋ยวเอาไม้มาเสริมนี่ ครับ
ฉันไหน
นี่ดิน
พอแล้วแล้ว
สู้สู้ไว้นะครับ
ลุกไปแล้วลุกไปแล้ว พอพอแล้ว
ดึง
ที่ได้ออกอะไร ออกไปเล่นบอล
ได้เอาทีทีนี้นะครับ ตีครับไปเลยครับ ติดกันแล้วนะครับ ระยะประมาณนี้นะครับ นะครับต่อเลยนะครับ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นทางเขาตรงนี้ นี่เฮ็ดเป็นทางเขา ได้ตัดออกแบบนี้เขานี้ ต่อเลยครับ ไป ตีแบบนี้นะครับ ตีรางตีเทิงไปเรื่อย ตีขับไปนะครับ ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผู้เฮ็ดแบบไอ้
เฮ็ดเองได้ง่ายๆนะครับ
เดี๋ยวบอกกินเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ยากเลยนะครับ ไก่ไข่นะครับเลี้ยงไก่ไข่
เดี๋ยวพูดอย่างนี้อยู่ บ่เอาเด้อ แซ่บ เรียนนอนได้บ่ นอนนำกันอยู่แล้ว กันพอหันแล้ว นอนได้บ่ เออ บ่ได้นอนได้บ่ เออ กินหมดไป บ่นมนะกินหมดไป ว่า ไอ้เนี่ย
เลยนะครับ
เนี่ย มาเบิ่งกัน
นี่
กินไปเหมือนกัน
บ้านนี้นะครับ
เดี๋ยวแป๊บ หนูหนูดีๆเลย เออ เออ หนูจะตาย
ครับ
เธอไปเธอไปเออเออเธอไปอีกเออ เออเออโอ้ยเก่ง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 เธอไปอีก พอแล้ว
ต่อไปแล้วครับ ไปแล้วครับพี่น้องเบิ่งกันน้ำกันครับ ไก่หิมะเห็ดเดี๋ยวพอดีนะครับ เป็นเถียงนาอยู่หน้าบ้านพอดีเลยเห็ดตรงนี้นะครับ พื้นที่พอได้ใส่ เคี่ยวดินเขาเดี๋ยวเอาปูนขาวเขา ขาเชื้อโรคจังหน่อย ไก่ต้อนครับ
อยู่นะครับดิมัน มานั่งอยู่มา
นะครับ
มามานั่งอยู่นะ
เบิ่งต่อเลยครับ
โอ้ย
แล้วนะครับพี่น้อง บอกไก่ไข่ ทางบ้านเลย เอาครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ มามาเบิ่งครับเบิ่งข้างในครับ เรียบร้อยนะครับผมมัดนี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ พาเขาไปเบิ่งนี่ประตูทางเขานะครับ นี่ประตูมองไกลๆครับ ประตูเขานี้นะครับ นี่ เรียบร้อย นะครับ อืมภายนอกนะครับ ตีนี้นะครับ ตีออมไว้ เบิ่งรอบๆครับเบิ่งรอบๆ เบิ่งคอกไก่เฮ็ดว่าหันครับ เฮ็ดง่ายๆเลยครับ ครับ เอาครับ พี่น้องท่านใดสนใจขอให้ เบิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับคอกไก่บ้านๆครับ นี่ครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว ต่อไปคลิปต่อไปผมจะเอาปูนขาวมาห้อยแล้วก็ไก่ลงให้เบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณสวัสดีครับ